ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ครัวคุณต๋อยครับและแน่นอนนะครับ
ครัวคุณ
ครัวคุณต๋อยจะนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านอยู่ทุกๆวันครับ
ครับ
ด้วยความสัญญาเลยว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องอาหารยังไงก็ต้องอร่อยและตอนนี้ครัวคุณต๋อยยก
ครับ ยกทัพเราอยู่กันที่เซ็นทรัลบางนานะครับเราเจอกันที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่หกกุมภาพันธ์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกครับรวมของดีของเด็ดนะครับและตอนนี้ต้องขอขอบคุณพ่อพี่น้องชาวแถวบางนา
ใช่
ครับ
นะครับแถวบางพลีก็
ครับ
ครับ
มานะฮะ
บางบ่อก็มาครับ
บางมอนก็มาสะพานมอนเกียรติกายมาหมด
อืมเด็ด เอาเกียร์ไกลไม่เกี่ยวแล้วนะไกลๆไปหน่อยไกล
เกียรติกายก็มา ไม่เป็นไรครับมาได้ครับมาได้
อ๋อมาได้ครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้การต้อนรับ
ครับ ฮะ
ครัวคุณต๋อยยกทัพขอบคุณจริงๆนะครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
ครับ
ขอบคุณจากใจและท่านจะเห็นเลยนะฮะว่าถ้าเกิดใครเป็นแฟนครัวคุณต๋อยถ้าเกิดมาที่เซ็นทรัลบางนาเมื่อปีที่แล้วปีนี้มาปุ๊บเออเรามีของใหม่เรามีจริงๆเรามีต่างๆเยอะแยะ
อ่า ครับ
คนชอบถามกันว่ามีไอ้โน่นไอ้นี่ไหมความจริงผมบอกตรงๆนะฮะพ่อค้าแม่ขายเขาไม่มีทางยอมหยุด จริงไหมจริงเขาหยุดนิ่งเขาก็ตายเพราะฉะนั้นเขาต้องทำของเด็ดๆดีๆมาให้กับท่าน
ใช่ครับ ใช่
และมันเป็นเรื่องราวที่เป็นเขาเขาเรียกเหมือนกับบ่วงลูกโซ่อะ
ครับ
ถ้าร้านนี้เขาอร่อยมากๆแล้วเราไปตั้งข้างๆร้านเขาไม่อร่อยอยู่ไงอะ
อยู่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องอร่อยแล้วก็สะอาดแล้วก็ต้องดีมากด้วย
ม่อง เออ ม่องไหมเออ
ดีขึ้นไปอีก
อย่างที่บอกว่ามันคือการแข่งขันเพื่อผลประโยชน์ของคุณผู้ชม
ใช่ไหม ใช่เขาแข่งกันเองนั่นแหละแต่เป็นผลประโยชน์ของเราเพราะอย่างที่พูดถ้าร้านนี้เขาอร่อยร้านเราก็ต้องอร่อยเพราะร้านนี้อร่อยอะไรร้านเนี่ย
ก็ต้องอร่อยด้วย
ไม่อร่อยก็ต้องตายดิเพราะ
ใช่
ใช่ครับ
ฉะนั้นทุกๆร้านก็ต้องแข่งขันกันทำดีสุดเท่าที่จะทำได้
พัฒนา
ครับ
และความอร่อยของครัวคุณต๋อยจึงรับรองและรับประกันได้นะครับ
ครับ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หกกุมภาพันธ์
หกกุมภาพันธ์นะครับที่เซ็นทรัลบางนาลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับขอบคุณทุกความอบอุ่น
ใช่
ขอบคุณทุกความรักที่มอบให้และขอบคุณทุกครั้งเลยที่มาเจอกันแล้วก็ยิ้มให้กันสำหรับพี่น้องชาวบางนานะครับ
และในการขอบคุณครั้งนี้ก็จะขอร้องเพลงนี้มอบ
ขอบคุณจริงๆ
ไม่ต้อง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 
ให้กับท่าน
เรามาเอาเรื่องนี้ดีกว่า
ไม่ใช่แล้วเมื่อไหร่จะรุ่งเนี่ยถ้ามันคอยกันคอยกันกันอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องร้องอ่ะเดี๋ยวจะทำซิงเกิลให้เลยนะเพลงหนึ่งร้องทั้งวันด้วย
งั้นเอางี้ดีกว่าฮะงั้นเอาวันนี้เอาเรื่องที่ทำได้ก่อนแล้วกัน
อ่ะ
ครับ
เป็นเรื่องราวของประโยชน์ครับแต่มันประโยชน์ของนมข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตอ่า
นมข้าวโอ๊ตหรือว่า oat milk เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทำมาจากข้าวโอ๊ตและก็น้ำสะอาดเพราะฉะนั้น
นี่ครับ ความจริงแต่งเพลงให้ได้เลยนะฮะ
ได้เลยครับ
โอ๊ตโอ้ยมิว
ไม่เอามาฟังข้อมูลผมดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนมข้าวโอ๊ตเนี่ยนะครับเขาจึงปราศจากน้ำตาลแลคโตสและปราศจากไขมันและกลูเตนตามธรรมชาติครับ
โอเค เพราะทำมาจากข้าวโอ๊ตและน้ำสะอาดเท่านั้น
ใช่ครับงานวิจัยนะครับที่ตีพิมพ์ใน Journal of Functional Food ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาบอกว่า นมข้าวโอ๊ตเนี่ยมีเส้นใยอาหารมากกว่านมจากพืชชนิดอื่นๆนะครับซึ่งไฟเบอร์นั้นเนี่ยฮะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับการจับตัวของคอเลสเตอรอลเนี่ยทั้งยังเสริมสุขภาพลำไส้ให้แข็งแรงครับนมข้าวโอ๊ตเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน บี นะครับเช่นไลโบฟลาวินนะครับก็คือ บี สอง เนี่ยและวิตามิน บี สิบสอง นะครับที่ช่วยบรรเทาเรื่องของความเครียดต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพผมและเล็บแล้วก็ผิวหนังให้แข็งแรงนะครับนมข้าวโอ๊ตไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับและยังช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีก็คือตัว แอล ดี แอล ในเลือดได้เนื่องจากว่ามีเบต้ากลูแคนสูงครับซึ่งเป็นเส้นใยที่ละลายน้ำได้และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจครับช่วยสร้างสารคล้ายเจลนะฮะภายในลำไส้ทำให้สามารถจับกับคอเลสเตอรอลและลดการดูดซึมได้ครับ เบต้ากลูแคนเนี่ยครับและเส้นใยที่ละลายน้ำได้ในนมข้าวโอ๊ตยังช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตในลำไส้ทำให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยช้าลงนะฮะแล้วก็ปรับสมดุลให้กับระบบเลือดทำงานได้อย่างคล่องตัวนี่ระหว่างนี้คุณโก้ก็กำลังทำ
นมข้าวโอ๊ต
นมข้าวโอ๊ตตุ๋นให้เรากินอยู่
มีการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ของสหรัฐอเมริกานะครับเผยว่าปริมาณของเบต้ากลูแคนในนมข้าวโอ๊ตนี่ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ด้วย
ใช่ครับนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยนะฮะ
อืม
นมข้าวโอ๊ตเนี่ยเขามีแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพกระดูกเนี่ยให้แข็งแรงครับมีสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งทำงานได้ดีกับพวกวิตามินซีมีโอเมก้าหกมีโอเมก้าสามช่วยลดการอักเสบครับของหลอดเลือดแดงได้มีธาตุเหล็กมีสังกะสีและมีแมกนีเซียมที่ช่วยควบคุมกระบวนการต่างๆในร่างกายให้มีประสิทธิภาพครับผม
นมข้าวโอ๊ตนี่มันมีไขมันน้อยนะครับและยังมีโปรตีนน้อยอีกด้วยแคลอรี่ส่วนใหญ่ของนมข้าวโอ๊ตนี่มันจะมาจาก
น้อย ครับผม
คาร์โบไฮเดรตซึ่งสามารถช่วยส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์มากมายหลายๆด้วยกันฝรั่งเวลาเขาคิดเขาก็คิดของเขานะครับนักวิจัยไทยถ้าดูรายการเราอยู่ถ้าอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์และมีการตีพิมพ์หรือมีการรับรองแล้วและเป็นอาหารไทยๆช่วยบอกมาด้วยนะครับ
ครับ ครับ โอ้โหส่งมาได้เลยครับเราเราอยาก
ส่งมาเราทำให้ฮะเราอยากทำให้แล้วผมเคยพูดหลายทีแล้วครับว่าไอ้เปรี้ยวไอ้นั่นดีเปรี้ยวดีเออผมว่าเปรี้ยวมะนาวดีเปรี้ยวไอ้นั่นดีก็บอกกันมาแต่ทีนี้เราได้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพราะส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะทำเพื่อส่งเสริมงานของเขาสิ่งที่เขาทำขึ้นมา
เราอยากมาก ครับ ครับ
เหมือนเราทำครัวคุณต๋อยยกทัพเราก็บอกตลอดเวลาว่าต้องอร่อยและเซ็นทรัลบางนาแน่นอน
ใช่ครับ แน่นอนครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะฮะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับร้านเด็ดวัตถุดิบดีทั้งหมดทั่วประเทศเลยนะมุ่งตรงเข้าไปที่เซ็นทรัลบางนาครับอยู่ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเลย
อันนี้ขอพูดเป็นส่วนตัวนะฮะ
ครับ
ลองทำแล้วลองกินดูเลยครับมันมี full body body มันแน่นมากๆมันจะเหมือนกับว่าเรากิน
โอ้
เอ่อเหมือนกับเรากินนมวัวที่มันดีๆมากๆที่มันแบบแขกทำสมัยก่อนเออที่มันไม่ใช่น้ำหลงเหลงมันแน่นอันนี้มันแน่นๆเลยหรือเขาหรือเขาทำผิดผมก็ไม่รู้นะครับ
แน่นๆเลย อ่ะลองดู <laughs> ผมจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไว้ใน Website ของครัวคุณต๋อยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอทครัวคุณต๋อย ดอท คอม ของเรานะครับจะไว้ในนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมครับและอย่าลืมนะฮะท่านใดที่มีงานวิจัยของไทยๆส่งมานะ
ใช่ ส่งมาขอให้มันมีผลการรับรองจริงกันไม่ใช่เชื่อว่าอย่างเงี้ยนะอันนี้อันตรายกับเรามากเลยนะครับพักตอนนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่า
ส่งมาส่งมา <laughs> ครับครับครับ
เยอะ
สนใจก่อนเดี๋ยวพบกับโอ้โห เดี๋ยวพบกับเรื่องราวต่อไปของเราสักครู่เดียวครับ ไข่ปลาลิกิวผัดผงกะหรี่ครับ โอ้โหมันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
เขาเรียกว่าไม่ทรยศคนกิน
กินแล้วแบบเออไม่คาวเลยอ่ะอร่อยมาก
อาหารมันสดเพราะอะไรเพราะเขาติดต่อกับปาวานบูด้าไว้ปาวานเป็นคนส่งอาหาร ครัวคุณต๋อย